สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันนี้มาเดินออกกำลังกายนะครับ ที่เขาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับผม วันนี้ไม่ได้มาหาดูของป่าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ตั้งใจที่จะมาเดินออกกำลังกาย ตามคำบอกเล่าของคุณพี่ผู้หญิงเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เรามานะครับ เมื่อคลิปก่อนที่เรามานะครับ พี่เขาบอกว่าให้มาอีกฝั่งหนึ่งลอดใต้เสาไฟมานะครับ แล้วก็จะมาเจอจุดที่เขาเรียกว่าสวรรณานะครับผมวันนี้ก็มากับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ โปเต้เปตองเหมือนเดิมนะครับ นี่ แต่ว่าตอนนี้เราก็เดินมาสักระยะหนึ่งนะ น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้ง หรืออาจจะยังไม่ถึงประมาณ 2 กิโล 3 กิโลนี่แหละครับ แต่ว่าระหว่างทางฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมาะสำหรับการเดินเทรลมากครับ เพราะว่ามันจะเป็นโขดหินนะครับผม มันจะเป็นค่อนข้างเป็นโขดหินแล้วก็ทางเป็น curve นะครับ เป็นขึ้นเป็นลงเป็นขึ้นเป็นลงนะครับผมก็เดินสนุกดีนะครับ นี่นะครับทางที่เราลงตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะชันนะครับ แต่ว่าเป็นโขดหินนะครับ นี่มีต้นกล้วยป่าระหว่างทางนะครับ ผมแสดงว่าบริเวณนี้จะค่อนข้างที่จะมีความชื้นเยอะนะครับ โขดหินนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาเดินก็มาเดินได้นะครับ ไม่ใช่เส้นทางที่น่ากลัวนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีก็คือมีเพื่อนนะครับ ผมมาเดินร่วมด้วยจะดีมากนะครับถ้ามาคนเดียวเผื่อร่างกายเราไม่พร้อมนะครับเผื่อเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมา ไม่มีคนเห็นนะครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนมาด้วยก็จะมีคนเห็นนะครับผมอันนี้คือทางนะครับ ก็สนุกและตื่นเต้น เดี๋ยวเราลองเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะไปโผล่ตรงไหนจะไปเจอจุดไหนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะครับ เราเดินมาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เหมือนกับทางลงเขานะครับอาจจะเป็นตามคำบอกเล่าที่พี่ผู้หญิงคนนั้นบอกนะครับ ว่าเราเดินลงเขาไปเราก็จะไปเจอร่องน้ำนะครับ ไปเจอร่องน้ำแล้วก็จะไปเจอจุดเขาเรียกว่าสวรรณานะครับ เป็นทุ่งหญ้านะครับผมลองดูนะครับ แต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะแบบชันหน่อยนะครับ ใครข้อเข่าไม่ดีก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเดินลงมาสักครู่หนึ่งโอ้โห ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหุบลงไปข้างล่างนะครับ เป็นหุบแต่ว่าไม่ใช่เหวนะเพื่อนๆก็คือเป็นเขาลูกหนึ่งแล้วก็เขาอีกลูกหนึ่งมาบรรจบกันมันก็เป็นหุบตรงกลางที่เขาบรรจบกันนะครับ ก็จะมีต้นกล้วยนะครับ ผมกล้วยป่านะครับ นี่สวยข้างหน้าก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับนี่แหละเราก็จะเดินลงตรงนี้แล้วก็น่าจะขึ้นโค้งอีกโค้งหนึ่งก็ถึงจะเป็นเขาอีก ก็ถึงจะเป็นจุดหมายปลายทางของเรานะครับ นี่นะครับพอเราลงมาถึงแบบพื้นสุดแล้วนะครับ นี่ เพื่อนๆก็จะเห็น อันนี้เป็นจุดน่าจะเป็นจุดพักของพี่ๆกลุ่มมอเตอร์ไบค์นะครับ พวกมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับผม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเย็นนะครับผมแล้วก็โอ้โหดูก้อนหินก้อนนี้นะครับ ก้อนหินสวยมากนะครับ แล้วก็มีมอสเต็มเลย นี่นะครับ แล้วก็มีเยอะเลยครับ นี่ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่คนเดินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดสินใจดูว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา นี้เราตกลงกันที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นไปดูก่อนว่าเส้นทางฝั่งซ้ายนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ในเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปทางซ้ายแล้ว ทางไม่โอเคเราก็จะกลับลงมาแล้วก็วนไปอีกฝั่งนึงนะครับผม เนี่ย ไป มันค่อนข้างที่จะชันเหมือนกันนะครับ เส้นนี้
ก้อนหินก้อนนี้สะดุดตาเรามากเลยนะครับ ตอนที่เราเดินขึ้นมาสะท้อนกับแสงแดดวิบวับวิบวับเหมือนมีกากเพชรล้อมรอบกรอบก้อนหินก้อนนี้เลยนะครับผม แต่พอเอามาส่องในกล้องไม่มีนะครับ
ไปเดินต่อ อ๋อ อุ้ย อันนี้ไม่เอาไม่เป็นไรปะ อันนี้เราก็ เดินขึ้นมา อีกจุดหนึ่งสูงแล้วนะครับ สูงสุด ของหิน ของเขาลูกนี้น่าจะสูงสุดแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีลานหิน โอ้ โห นี่เพื่อนๆดูวิวข้างหลัง เย้ โอ้โห มีทางไปหลายทางมากเลย หนึ่ง สอง สาม เราต้องเลี้ยวขวา เพื่อนๆดูวิวสวยมากเลยครับ เย้
ถึงแล้ว
บรรยากาศ
ดีมาก
ดีมากๆ
เย็น
หัวก็ฟูมากๆนะครับ โอ้ แล้วก็ ตอนนี้เราก็เดินออกมาแล้วนะครับ ถึงทางออกกันแล้วนะครับผม ใช้เวลาเดินประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับผมเราเข้าไปประมาณ 11 เอ้ย 10 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยง 50นะครับ ก็ถัวเฉลี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆ เป็นเส้นทางใหม่ที่ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นนะครับผมสวยนะครับ ชันนะครับผม แปลกหูแปลกตานะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราเดินนะครับผมจริงๆอาจจะไม่ถึงระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับ อาจสักประมาณ 4 กิโล 5 กิโลมั้ง อาจจะไม่ถึงแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น เขานะครับ ต้องเดินขึ้นเขาแบบเขาชัน แล้วก็ลงเขาชันนะครับผม ก็ ก็ทำให้ค่อนข้างที่จะใช้พลังงานไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ในระหว่างทางก็จะเห็นพวกต้นไม้แปลกตานะครับ มีดอกไม้ ดอกไม้ป่านะครับผม มีพืชแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นนะครับ มีก้อนหินรูปลักษณ์สวยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมามีโอกาสมาอีกคราวหน้า เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เราก็จะได้เวลากลับแล้วนะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคำแนะนำดีๆ สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย